อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าไดโนเสาร์นี่กันนะครับสายพันธุ์อะไรเพื่อนๆรู้ไหม มันคือสายพันธุ์เจ้า ไทรเซราทอปส์โอ้โหมันมีสีฟ้าด้วยแต่เราได้สีเขียวนะครับเพื่อนๆเปิดสวิตช์เลยไปวิ่งเลยนะครับนี่ไทรเซราทอปส์ นี่อันนี้ก็เจ้าสไปโนซอรัส สัตว์ดึกดำบรรพ์ที่สูญพันธุ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ตัวนี้ก็ดึกดำบรรพ์เหมือนกันนะครับแต่จะเป็นช้างแมมมอส ช้างแมมมอส ไทรเซราทอปส์แล้วก็สไปโนซอรัส ส่วนคู่ต่อสู้ของเจ้าพวกนี้ก็คือเจ้าคิงคองนะครับ นี่คิงคองครับคิงคอง โอ้ทีนี้วัวครับวัว นี่ครับวัวมีแสงมีไฟมาเลยครับมาโอ้ มีสันด้วยครับวัว ตัวนี้ก็คือเจ้ามังกี้นะครับ มังกี้อีกหนึ่งตัวโอ้ดูสิครับ เท่ไหมล่ะครับโอ้ตัวนี้ elephant ช้าง ว้าววัว โอ้วัววิ่งเร็วนะครับ วัววิ่งเร็วช้างหลบไป เอาตัวนี้มาแข่งกันก่อนเจ้าควาย buffalo ไป แข่งกันครับ ใครวิ่งเร็วกว่ากันนี่เอาอีกตัวนึงมาแข่งด้วยครับเจ้า buffalo เหลืองวิ่งเร็วกว่า สองตัวนี้ใครจะเร็วกว่ากัน โอ้สีเขียวก็เร็วนะครับดูสิ โอ้ตัวนี้แค่ปูนะครับเป็นเจ้าปูเต้น แล้วก็เจ้าเต่าโอ้ปูไปนู่นแล้วนี่อันนี้เจ้าเต่ามีลูกด้วย โอเคครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย